ประสงค์ เป้าหมายและกิจกรรมต่างๆในการจัดงานทั้ง 5 วันอย่างสมบูรณ์
ซึ่งกำหนดไว้ว่า ยโสธรเมืองแห่งเกษตรอินทรีย์เมืองวิถี 2561 ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมได้แก่การประกวด และแขกผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธร ขอกราบขอบพระ
จัดงานครั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ซึ่งจะเห็นว่าการจัดงาน เรียนท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้และมีความภาคภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสต่อการดำเนินการในครั้งนี้แบบประชารัฐ เมืองยโสธร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ของทุกปี สำหรับ การแสดงออกถึงความกตัญญูปีพุทธศักราช แห่สวยงาม นำมาซึ่งความ
สิ่งที่คาดหวังของพวกเราคือการอนุรักษ์สามัคคี
ประกาศให้เห็นปัตตานีก็คือขบวนของศูนย์วัฒนธรรมจังหวัด นะคะจึงได้จัดประเพณี ส่วนขบวนที่สองนะคะที่ท่านเห็นอยู่นี้
นี่เป็นบั้งไฟสวยงามของวัดดอนพระเจ้า
นะคะ
ยโสธรครับซึ่งขบวนลำเซิงบั้งไฟโบราณปีราว50คนฝึกสอนโดยคุณวันเพ็ญกาญจนสาร
Ready so that you can see for the decoration. Only one in Yasothon, only in Mahasanachai district only. และขบวน
ซึ่งประกอบไปด้วยป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ พานพุ่มเงินพุ่มทองธงตราราชการ
ยโสธรค่ะ ดูข้าวแต่ละเม็ดรวงใหญ่ทั้งนั้นเลย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับองค์การบริหารส่วนจัง จังหวัดยโสธร
ได้สืบต่อ พญาของได้สร้างก่อ บุญของตนปีละครั้งขบวนก่อนอรชร นะคะติด1 ใน 5ของโลกเลยนะคะประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรไม่
ดินแห้งไปทั่วพื้น